ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจวันนี้ครับเกี่ยวข้องกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับกลายเป็นดราม่าเข้าประชุมแต่ว่าไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย ล่าสุดครับพลโทคงชีพตันตวานิชโฆษกกลาโหมครับต้องออกมาชี้แจงว่าภาพที่เห็นภาพภาพนี้ที่บิ๊กป้อมไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยเป็นการประชุมของรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครับเป็นการประชุมระหว่างประเทศผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะฮะเจ้าภาพก็คือบรูไนมันจะมีบางช่วงบางตอนที่เจ้าภาพเขาขอให้ทุกประเทศถอดหน้ากากอนามัยชั่วคราวเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันผ่านทางหน้าจอเนี่ยแบบเนี้ย ช่วงก่อนการประชุมระหว่างการรับรองเอกสารปฏิญญาร่วมกันขอให้ถอดหน้ากากอนามัยแต่นอกเหนือจากเวลานั้นบิ๊กป้อมและคณะยึดปฏิบัติตามกฎของสบคกทมอย่างเคร่งครัดก็คือใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไม่ได้มีเจตนาจะละเว้นการใส่หน้ากากอนามัยแต่อย่างใดก็เลยปรากฏเป็นภาพว่าใส่บางช่วงบางช่วงไม่ได้ใส่อีกหนึ่งปมร้อนแรงเมื่อคืนนี้ครับอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะฮะ
นี้แล้วท่านไม่ค่อยส่งเสริมไม่เห็นด้วยกับ
พูดคุยในคลับเฮาส์ช่วงหนึ่งหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลสอบถามถึงเหตุผล
สิ่งนี้คือจุดอ่อนของประเทศไทยในวันนี้ ส่วนรัสเซียนั้นเนี่ย
ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีการตั้งบิ๊กป้อมเป็นผู้บัญชาการทหารบกในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายก
เขาก็เป็นคนที่เขาอยู่ของเขาเงียบๆถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนเขาเราต้อง
ลองไปฟังคำตอบกันดูฮะ
เราตอนนั้นตอนที่ ผมเอาป้อมขึ้นเนี่ยป้อมเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ครับ แล้วก็คุณพลเอกชัยสิทธิ์เป็นผบ.ผมต้องผมไม่อยากคือไม่อยากโดนข้อหานานนะผมก็เลยคนมาบ่นกันเอาญาติบ้างอะไรบ้างความจริงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นจบจปรเขาก็ผ่านการลบ
ครับ ครับ อืม
มาแล้ว ก็ ผมก็เลยให้เขาขึ้นผบ.สูงสุดตอนนั้น
ครับ
ก็เลยเอาพลเอกประวิตรเนี่ยขึ้นมา
ครับ
ครับ
แล้วก็พลเอกประวิตรก็
ท่าน
ตอนนั้นก็กับผมก็ ดีกันฮะเพราะว่าเข้ามาที่ทำเนียบบ่อย มันเป็นความ เอ่ออะไรดูโง่เฮงไม่เป็น ถ้าฝึกดูโง่เฮงหน่อยวันนั้นก็คงไม่ตั้งอะ แต่ว่าไม่ได้ฝึกดูโง่เฮง
ครับ
แล้วก็เห็นดูท่าทางก็เป็นคนเรียบร้อยดีอะไรดี ก็
อืม
จบนี้แล้วท่านไม่ค่อยส่งเสริมไม่เห็นด้วยกับ
นี่คือคำตอบจากอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ
สิ่งนี้คือจุดอ่อนของประเทศไทยในวันนี้
นอกจากนี้ครับมีการประเมินพูดถึงการเลือกตั้งในอนาคตว่าจะมีการซื้อเสียงอย่างหนักช่วงนี้รายได้ดีและตอนนี้คิดจะซื้อสสฝ่ายค้านมาอยู่ในซีกของรัฐบาล
ส่วนรัสเซียนั้นเนี่ย เขาก็เป็นคนที่เขาอยู่ของเขาเงียบๆถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนเขาเราต้อง
การเมืองมันกลับมาเน่าเหมือนเดิมคุณทักษิณบอกแบบนี้
เราต้องลุยกับเขา
หัวใจสำคัญคือต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญครับเพราะว่าสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ไม่มีปัญหา อย่างผมเนี่ยลุยคน ยกเลิกยกเว้นยกเลิกวีซ่าระหว่างกันได้
มีอำนาจเลือกนายกก็จะได้สามปอ
คือตอนมันไม่มีปัญหาเลยเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วก็คือมัน
พอปหนึ่งไปอีกปหนึ่งก็มา คุณทักษิณบอกเอาไว้แบบนี้นะครับ
มันอยู่ที่ ตัวรีจี
ครับผม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ